สมัครเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแคนดิเดตเหลืออยู่สองท่านท่านแรกคือวิทัยรัตนากรท่านที่สองคือดรรุ่งมาลิกามาศธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยกำไรมากเกินไปแล้วกำไรจากอะไรค่าธรรมเนียมต่างๆคิดยุบคิดยับไปหมดแล้วธนาคารแต่ละแห่งก็เริ่มออกแอปพลิเคชันบ้าๆบอๆรีดไถคนไทยให้จ่ายดอกเบี้ยสูงๆการปรับโครงสร้างหนี้ที่แท้จริงนั้นต้องเป็นการปรับโครงสร้างหนี้บนพื้นฐานความจริงเท่านั้นไม่ใช่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วธนาคารพาณิชย์ร่ำรวยเพิ่มเติมอีกเอ๊ะแล้วถ้าธนาคารพาณิชย์แข็งแกร่งแต่ประชาชนลำบากยากเย็นจากค่าธรรมเนียมต่างๆค่าดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยเราจะมีคำตอบให้กับสังคมไทยได้อย่างไงผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยต้องรักษาเสถียรภาพการเงินซึ่งการที่มาช่วยประชาชนไม่ได้แปลว่าจะไม่สามารถรักษาเสถียรภาพทางการเงินแต่อย่างน้อยที่สุดให้ประชาชนแบ่งเบาภาระหนี้สินหรือภาระดอกเบี้ยที่ธนาคารมีความเจ้าเล่ห์แสนกลคิดดอกเบี้ยโน่นคิดดอกเบี้ยนี่ทบกันไปทบกันมาแล้วในที่สุดแล้วประชาชนไม่ได้ลดหนี้เลยแม้แต่นิดเดียวกลับกลายเป็นยืดหนี้ออกไปคนที่จะไปเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยต้องตีนติดดินรู้ถึงปัญหาความทุกข์ยากของประชาชนคนไทยที่ใช้บริการทางการเงิน